3 2 1 ชึบ โอ้โห โอ้โห ตกแผ่นก็แผ่นละ10 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะ โอเค โอ้โห เฮ้ย สวยเว้ย สวยเว้ย ดีพี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น LED นะ เป็นกล่องไฟ LED แล้วก็เนี่ยนะครับ มีปลั๊ก มีอะไรมาให้ แล้วเดี๋ยวผมจะปริ้นฟิล์มนะ ในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับ มาลองดู ป้ายร้านต่างๆนะครับ คาเฟ่ ร้านอาหารนะครับ ร้านน้ำ ร้านผลไม้ ร้านอะไรก็ตามนะครับ ขายอุปกรณ์ ขายธุรกิจเลยจริงๆ สามารถเอาป้ายไฟเนี่ยไปเสริม เขาเรียกว่าความสวยงามนะ ความมีเอกลักษณ์นะครับ ของร้านได้มากขึ้นนะ หรือทำ branding นะครับ ให้คนเนี่ยเห็นป้ายเราได้สวยขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับแผ่นใส เขาเรียกว่าแผ่นฟิล์มอะครับ เอาไว้พิมพ์แล้วก็มันจะเป็นแผ่นใสๆเนาะ มันจะได้แสงเนี่ยทะลุได้ไซส์ A4 นะ กับเครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ทนะ หมายความว่าเนี่ยก็ต้องหาที่มันพิมพ์กับเครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ทได้นะครับ เพราะว่า พวกบางทีเนี่ยมันจะเขียนพวกแผ่น backlit ฟิล์มอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะพิมพ์กับหมึก solvent อะไรเงี้ยมากกว่า แต่เนี้ยก็พิมพ์กับอิงค์เจ็ทได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วจะเป็นแผ่นใสๆแบบนี้เลยเนาะ เราจะพิมพ์ลงบนนี้แหละนะครับ แล้วเมื่อไปใช้กับเห็นไหม พอปริ้นใสๆเนี่ย ปริ้นมาปั๊บเนี่ย เปิดไฟนะ มันก็จะเห็นภาพเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ วิธีใส่กระดาษที่เป็นแผ่นใส เพราะว่าถ้าใส่แผ่นใสเลยเนี่ย เครื่องจะไม่เห็น เหมือนกับเซ็นเซอร์มันไม่เห็นกระดาษอ่ะ แล้วก็จับไม่ได้ พอผมสั่งปริ้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย เครื่องไม่ยอมปริ้น เพราะว่าไม่เจอกระดาษนะ บอกจะเตือนเราที่หน้าจอว่าคุณเหมือนกับยังไม่ใส่กระดาษนะครับ ผมก็เลยทำวิธีการหลอกเครื่องนะ โดยการ ใส่แผ่นขาวนั้นไปก่อนนั่นแหละนะครับ ตั้งแต่ใส่แผ่นสีขาว A4 นั้นนะ มันก็จะขึ้นมาว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็นเนี่ยกระดาษเหมือนกับ มันออกเงาๆหน่อยเนาะ ก็เลยเลือกเป็น โฟโต้นะครับ paper แบบสังเคราะห์ อันนี้เป็นงานออกแบบนะครับ นี่มี2อันนะ ลูกชิ้นย่างกับน้ำแข็งใส เดี๋ยวเราเริ่มจากน้ำแข็งใสกันก่อนนะครับ สั่งปริ้นเลย มานะครับ ก็ current นะ แล้วก็เราไปตั้งค่าก่อน ไซส์ A4 ถูกต้องนะครับ แต่ว่าต้องเป็นแนวนอนนะ โอเค Print Auto Sheet Feeder ครับ ส่วนกระดาษเนี่ยก็เลือกเป็นกระดาษ Paper Photo แบบสังเคราะห์เนาะ แล้วก็เราปริ้นแบบ Photo นะครับ แล้วก็เอาเป็น Quality โอเค เดี๋ยวลองสั่งปริ้นเลย นี่มาแล้วนะฮะ ลุ้นมากนะ ไม่รู้ว่าหมึกจะเกาะไหม หรือ จะเป็นยังไงนะครับ งานแรกเลยนะ ตั้งแต่จับเครื่องปริ้นมานะครับ ที่ปริ้นฟิล์มนะ แผ่นใสนะครับ เฮ้ย แต่ดูออกคนดูคมชัดเหมือนกันนะเนี่ย มีหวังนะครับ มีหวัง แต่ผมคิดว่า artwork เนี่ยก็ อยู่ที่เราดีไซน์นะ ต้องลองปริ้นดูนะครับ เพราะว่าอย่างเนี้ยมันก็ เขาเรียกนะ ตรงเนี้ยมีสีฟ้านะครับ ตรงเนี้ย อย่างในข้างในเนี่ยนอนหนูเนี่ยจะเป็นใสเห็นไหม แปลว่าถ้าเปิดไฟน่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ นี่จำลอง เฮ้ย พื้นขาวเนี่ยชัดขึ้นมาเลยนะ มีแววได้ที่ใส่อยู่ตรงนี้ ชึบ แจ่มเลยนะ แล้วเดี๋ยวเสียบปลั๊กกัน นี่นะฮะ เสียบปลั๊ก มา พร้อมนะ 3 2 1 ชึบ โอ้โห เป็นไงครับทุกคน ผมลองเร่งสุดเลยนะ เร่งสุด มาดูกันก่อน นี่เป็นไง สวยงามนะครับ เดี๋ยวขอลองปิดไฟหน่อย นี่นะครับ โอ้โห สวยเลย ไม่คิดว่าพิมพ์ได้นะ ถัดมาครับ เรามาลองที่อันนี้เลยนะ ก็ ไป ที่ current นะครับ แล้วก็ให้ดู property ก่อนนะครับ นี่เราก็เลือกกระดาษทั้งหมดเนี่ยตามที่ตั้งที่เครื่องเลยนะครับ กระดาษ photo สังเคราะห์นะครับ กระดาษ A4 ไซส์ A4 แล้วก็ปริ้นแบบ photo quality นะ ผมขอไม่ปริ้น preview เลยแล้วกันนะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าไซส์มันถูกต้องนะครับ สั่งปริ้นเลยครับ ลุยฮะ สีค่อนข้างจัดเลยไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ คือถ้าไม่ลองหลังเนี่ยไม่ดึงเลยนะ ผมลองแล้วนะครับ อันนี้ เฮ้ย ผมว่าผมปริ้นผิดด้านว่ะ เพราะว่า หมึกมันไม่เกาะ แปลว่ามันเคลือบมาด้านเดียวนะเนี่ย ขออภัยนะ ผมสันนิษฐานก่อนนะครับ โทษทีนะ ผมว่ามันหมึกมันควรจะเกาะอันเนี้ยมันไม่เกาะเลยนะ คิดว่าเอามือลูบนี่น่าจะเจ๊งเลยนะครับ ผมว่าผมปริ้นผิดด้านนะ แบบนี้ คาดว่ามันเคลือบอีกด้านหนึ่งนะครับ แปลว่าเราต้องเช็คก่อนปริ้นด้วยนะเนี่ย โอเค ชัดเจนนะครับว่าเขาเขียนมาเลยนะ ที่ซองว่าให้ปริ้นด้านนี้ หมายความว่าเคลือบมาด้านเดียวนะครับ ผมไม่ได้อ่านก่อนนะ ถ้าดึงออกไปแล้วไปปริ้นอีกด้านนึงเนี่ย ปริ้นไม่ติดนะครับ ชัดเจนนะ ที่กล่องก็บอกอยู่แล้วว่า one side coated คือหมายความว่าเคลือบ1ด้านนะครับ นะ ดีนะครับ เป็นความรู้ที่ให้เพื่อนๆ เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ การสังเกตถ้าสมมติว่าเราหยิบกระดาษออกมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่แน่ใจว่ามันด้านไหนนะครับ ผมสังเกตให้แล้วนะครับ ไม่ใช่ด้านที่เงานะ อันเนี้ยสังเกตว่าเงากว่าด้านเมื่อกี้ หันปั๊บ เห็นไหมครับ ความเงาหายไปเลย เยอะเลย สังเกตดีๆนะ ดูนะ อันนี้แบบนี้ใช่ไหมฮะ พออีกด้านหนึ่งปั๊บ นี่ มันกลายเป็นเงาวับเลยนะครับ เราจะไม่ปริ้นด้านที่เงาวับนะ ให้ปริ้นด้านนี้นะครับ ที่ไม่เงาวับ โอเคไหมก็ด้านที่ต้องปริ้นยังไงหน้าออกนะครับ เพราะว่าจะพิมพ์ลงด้านบนนั่นเอง โอเคไหมครับ แล้วก็โอเคครับ เห็นไหม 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 นะครับ หมึกไม่เกาะนั่นเอง นี่ นี่นะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยสีมันจะไม่สดแบบเมื่อกี้นะ เห็นไหม อันนี้ถูกต้องนะครับ สีมันจะไม่สดแบบเมื่อกี้ แล้วก็เนี่ยหมึกเกาะแล้ว ผมคิดว่ามือ จับก็ไม่น่าเป็นไรนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ พอดีมันเป็นแผ่นใสนะ อาจจะแบบมีเหงื่อ มีอะไรอาจจะแบบทำให้นี่นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเอาอะไรมาเช็ดนะครับ นี่แบบนี้ถูกต้องนะ อันนี้แบบดูดีมากนะฮะ โอ้โห เราไปลองใส่ ป้ายไฟกันเถอะ นี่นะครับ มาแล้วนะฮะ ก็สีเนี่ยผม คือมันจะพอสีขาวทะลุมาสีมันจะเปลี่ยน แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องสีการออกแบบนิดนึงนะ ซึ่งไม่น่ามีปัญหานะครับ แต่ว่าแค่ต้องคิดว่าเมื่อมันมีแสงมาอย่างเงี้ย สีมันอย่างเช่นเนี่ยแดงมันจะกลายเป็นเหมือนชมพูอย่างเงี้ย ทำยังไงนะ ต้องทดสอบอ่ะ ต้องทดสอบพิมพ์นะ แต่ผมก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าเนี้ยต้องบอกว่ามือใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นว่าเครื่องเนี้ยทำได้ แล้วก็ เนี่ยงานโอเค เดี๋ยวลองปิดไฟดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยผมลองคำนวณให้นะ คือป้ายไฟก็200กว่าบาทนะ 200-300 ประมาณเนี้ย ถ้าสั่ง Shopee มากระดาษก็ 200-300 ประมาณเนี้ย ตกแผ่นก็แผ่นละ10บาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะ กลางวันใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยไม่ต้องเปิดไฟ บางทีก็เห็นแบบนี้แล้วนะครับ โอเคเลย สีก็จะแบบไปตามแบบค่อนข้างจะคล้าย artwork ที่เราออกแบบนะครับ แต่ว่าถ้าเฮ้ยเริ่มมืดหน่อยนะครับ ก็เปิดไฟ ชึบ นี่นะ มันก็จะเรืองแสงแบบนี้นะ เท่ๆเลยนะ ตั้งที่โต๊ะก็ได้ ที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นงานนี้นะครับ ก็เหมือนกับติดป้ายหน้าห้องใน ห้องต่างๆนะครับผม อาจจะเป็นแพทย์ประจำเข้านะครับ เวลาไหนอะไรแล้วแต่นะครับ ว่าคุณทำธุรกิจด้านไหนหรือว่า สถานประกอบการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้แบบอันนี้คล้ายๆแบบตามโรงพยาบาลนะ มาแล้วนะครับ อันนี้ นี่ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวขึ้นป้ายไฟแล้วเป็นไงบ้าง นี่พอมีพื้นขาวก็จะสีชัดขึ้นนะครับ รบกวนที่ ไฟไม่ต้องครับ ไฟไม่ต้องเพราะว่าในโรงพยาบาลมันสว่างอยู่แล้ว โอเค โอ้โห เฮ้ย สวยเว้ย สวยเว้ย ดีพี่ ลองเร่งสุดกับลองแบบปรับสุดแล้ว อันนี้สุดนะ เนี่ยนะ สี สวยเลยนะ เฮ้ย โอเคเลย ได้ ไหนลองปรับลงครึ่งหนึ่งครับ ว่าเป็นยังไง โอเค แปลว่าจริงๆเนี่ยถ้า สว่างสุดน่าจะสวยสุดนะ ขออีกที สว่างสุด สว่างสุดเลยฮะ ดี ประมาณนี้ครับ แจ่ม